ตอนนี้เราก็แกะกล่อง iPhone 13 นะครับ สีขาวนะฮะ
อันนี้ยังไม่เป็น
เดี๋ยวเราแกะกล่องพร้อมๆกันเลยนี่เปิดมาก็เจอตัวเครื่องที่สวยนะครับสีขาวนะครับ iPhone 13 นะฮะรองรับ ห้าจี นะครับผม นะฮะหน้าจอเป็น Super Retina เลยนะครับ ในกล่องก็อุปกรณ์สายชาร์จนะครับเช่นเคยเนาะ นะฮะยกเว้นหัวอะแดปเตอร์นะครับจะไม่มีนะ แต่ว่าลูกค้าก็สามารถซื้อแยกได้นะครับ สายเป็นแบบไหนนะพี่ตัวชาร์จ
Lightning to C
Lightning to C นะครับ อ่า ตัวนี้สามารถอัพใน iOS สิบแปด แล้วใช่ไหมฮะ อ่าฮะ นะครับ iPhone 13 ทางร้านก็ยังมีของอยู่นะครับ iPhone สิบสาม สิบห้า เนาะ ยังมีเครื่องอยู่นะฮะ แต่ว่าท่านไหนอยากได้ iPhone สิบหก ก็แวะเข้ามาจองได้นะครับผม ที่โลตัสหลักสี่นะครับ ไอ ที City นะฮะ
พ่อยังไม่กล้าซื้อ
นะครับ
ซื้อ
สักครู่นะครับ
ก็เป็นรางวัล
เริ่มต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ดีไซน์สวยเลยนะฮะ iPhone สิบสาม นะครับ ต้องต่อ Wi-Fi นิดหนึ่งนะครับผมเพื่อ Verify ตัวเครื่องนะครับ
ก็ต้องเป็นของคนนอกขึ้น
นี่นะฮะ ต้องใช้ตัว Wi-Fi นิดหนึ่งนะครับผมในการ Verify ตัวเครื่องนะครับ นะฮะ iOS ต้องใช้ประมาณนี้นะครับ
ลูกสาวลูกสาวบอกว่าอันนี้ไม่ของที่ถ้าไม่หน้าจอมันระเบิด มันระเบิด มันระเบิดตรงนี้
อืม
นาที
คัตเตอร์ที่เป็นสีแดง ว่าไงลูกพี่ ไอ้คัตเตอร์ที่เป็นสีแดง
นะฮะนี่มาแล้วนะครับผม ครับก็มีตัว Face ไอ ดี นะครับ นี่ก็ตั้งรหัสได้เลยนะครับ
เนาะ ไม่ใช่ที่สอง ไม่ได้สอง ไม่ใช่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เคยสอง
อาจจะขั้นตอนอาจจะเยอะนิดนึงนะครับผมนะฮะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ iPhone ต้องบอกไว้เลยว่าเป็นแพลตฟอร์มแบบความปลอดภัยสูงนะครับ ตอนนี้ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับผม
ที่หนูพูดว่าเป็นปี สามห้ามันเป็นปีหนึ่งปีหนึ่งเลยนะ
โอเค
ปีหนึ่งครึ่ง
นี่นะครับ มาแล้วนี่เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว
แต่หนูไม่แน่ใจว่า
นี่นะครับเปิดเครื่องมาเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็อัปเดต iOS เวอร์ชันใหม่แค่นั้นเองนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ iPhone นะฮะ สนใจแวะเข้ามาดูที่ โลตัสหลักสี่ ไอ ที City ครับ สวัสดีครับ